วิธีการใช้ผ้าครอบล้างแอร์วิธีสวม ก็ เปิดเลยนะครับ แล้วก็อย่างนี้ จะมี ลักษณะนี้ออกมานะครับ อ่า มันจะมีเป็นแบบนี้เป็น สองด้านนะครับ ด้านที่ ด้านที่มีสาย นะครับ ด้านที่มีสายเนี่ย ให้ให้อยู่ด้านนอก นะครับ ด้านที่ยืดยืดเนี่ยเป็นยางยืดเนี่ย ยางยืดเนี่ยนะครับ ยืดยืดเนี่ยให้อยู่ด้านใน นะครับ ด้านที่มีสายอยู่ด้านนอกตามนี้นะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ ท่านี้นะฮะ ข้างหลังเราก็ พยายามใส่เข้าไปให้มันชิดผนัง ชิดผนังกำแพงให้มากที่สุดนะครับ มันก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ออกเป็นลักษณะแบบนี้ตัวเนี้ยข้างหน้ามันก็จะโป่งๆมันมันจะบานนะครับในนี้เราดึงได้ ค่อยๆดึงทีละเส้นก็ได้ครับเนี่ยดึง นะแล้วก็ ค่อยๆสไลด์ไปเนี่ยดึงนะฮะ ดึงทีละเส้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างเราก็ดึงอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะครับ อย่างนี้ เนี่ยเราก็จะ ได้มากสุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็จับ เท่านี้ครับ